ยี่สก
สวัสดีครับนี่นะครับ ทีมงานเฮียชัยของศกนะเอ้ยของหกนะครับ
โอ้ยได้ย่างปลาแล้วมึง
น่าได้ ลาบเป็นไหม ลาบเป็นปะ โอ้มีเลยเนี่ยนะ ยี่สกนะครับ ปลาฉลาดก็มีนะ
เหมือนกันเลย
อันนี้ตกอะไรครับเฮียชัย
เดี๋ยวกันเลย
อันนี้ปลาสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เขาทดสอบก่อนโอ้ สวิงไม่มี
สวิงหายไปไหนไม่รู้ ลากขึ้นนะ ลากน่าจะขึ้น ยี่สกนะครับ
ดู
นี่ครับดูท่าครับดูท่าก่อนครับโอ
ใหญ่ที่หายไหม
้
เฮ้ย เบ็ดจะหักวะเนี่ย
ไม่หักหรอก โอ้โหตีลังกาตีลังกา โอ้ตีลังกาเกียว ใจเย็นใจเย็น
ลากยังไง โอ้โห คุยลากไง หักเลย
นี่ต้องลากตรงลากตรง
เอ้ยนั่นหลุด
ไปยกอย่างนั้น
กำลังยกมาแล้วเนี่ย
โอ
เฮ้ยดุก้โอ้ยดุก
ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุกครับ
เฮ้ย ค่อย โอ้ยแน่นอนจริงๆ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปส่งมาเลี้ยงได้ปลาดุก
แน่นอนจริงๆ
ดุกกับปลาดุก
เอาขึ้นมาใส่หน่อยเทะ